สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินที่เคารพรักสุขุมสุขนครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J01 official นะพี่น้องเด้อขณะนี้เวลาประมาณห้าโมงครึ่งครับ หลังจากที่เมื่อเช้านี่ก็ อ่าเพื่อนก็ได้ทำการเปิดพิธีเนาะแล้วก็แห่ขบวนบั้งไฟต่างๆ อ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จุดบั้งไฟมือแล้วก็จุดตะไล อ่าจุดบั้งไฟสิบล้านนะครับเรียบร้อยขึ้นเรียบร้อยครับ หลังจากที่ขึ้นเรียบร้อยก็พากันเปิดเพลงเต้นโอ้ยบนกลุ่มครับ ลุงตู่ได้อัดคลิปไปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับพี่น้องครับถ้าเบิ่งในคลิปไปพี่น้องเด้อครับ สีสันครับบั้งไฟรถบั้งไฟเนี่ยมีคันงามๆครับเนี่ย มีแต่คันงามๆแล้วก็ อ่าคนก็ แต่ละขบวนก็มีแต่ผู้งามๆครับพี่น้องครับทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบสี่ขบวนครับพี่น้องครับ อยู่ยี่สิบสี่ขบวนครับ แล้วก็มีสาวงามยี่สิบสี่หมู่บ้านครับ มาจัดรวมกันครับโอ้ยงามครับ นะตามประตูมาครับพี่น้องครับ เมื่อวานเต้นฝนตกลมพัดปลิวสนั่นหวั่นไหวครับเมื่อนี้เอามากางเรียบร้อยแล้วเชือกตึงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ บั้งไฟสิบล้านมาเศร้าคิดว่ามันสิบ่ขึ้นนึกว่ามันสิแตกครับ จุดมาควันนี่ห้วยสนั่นหวั่นไหวครับพี่น้องครับ พุ่งขึ้นไปโอ้ยบ่แตกเลยครับงามงามงามขึ้นสุดยอดครับ ปีกายนี่บั้งไฟล้านปีนี้บั้งไฟสิบล้านครับขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ กับตะไลขึ้นเรียบร้อยครับนี่ครับหมู่หมู่ที่หนึ่งครับ การเรียงลำดับไปทั้งหมดจะมียี่สิบสี่หมู่ครับพี่น้องครับนี่ หมู่หนึ่งครับเบิร์ครับพี่น้องครับงามบ่ครับ อันนี้เฉพาะ รถแห่ขบวนบั้งไฟยี่สิบสี่หมู่กับยี่สิบสี่บ้านกับยี่สิบสี่คัน แล้วก็มีสาวสวยแต่ละบ้านแต่ละบ้านแต่ละบ้านคัดแต่สาวงามมากครับพี่น้องครับ เนี่ย ผู้ใดอยากเบิ่งสาวงามหมู่บ้านใดเนี่ยมาเบิ่งในบุญบั้งไฟนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นจะคัดสรรแต่คนงามแต่งตัวงามมาประชันนะครับประกวดนะครับ ประกวดคนสาวงามแล้วก็ประกวดบั้งไฟงามครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับในขั้นที่สี่นะครับพี่น้องครับ คันที่สี่คันที่ห้าครับครับ คันที่หกไล่ไปเรื่อยครับหมู่หก หมู่เจ็ดหมู่แปดหมู่เก้าจนถึงหมู่สิบสี่ครับพี่น้องครับจากหมู่ใดจะได้ที่หนึ่งครับเนี่ย เอาตามเบิ่งครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ทางนี้ก่อนก็ได้ครับ ทางนี้ทางคุณกับกำลังสิ ทำการแสดงอะไรสักอย่างครับพี่น้องครับ เติ้งกับสาวป้ายมาติดกับโครงการกิจกรรมจัดงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟครับตำบล อำเภอแม่เปิ่นตำบลก็อำเภอเดียวกันครับประจำปีหกแปดครับระหว่างวันที่สิบถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนครับ อ่าพฤษภาเนาะ จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปิ่นและ อ่าสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่เปิ่นร่วมกับองค์กรบริหารส่วน จังหวัดนครสวรรค์ครับจวดจาดฟัดบึ้มครับโอ้เฉพาะจังอ่าผู้ว่าราชการจังหวัดจังออกมานะครับเนาะ อืม อันนี้เพิ่นเพิ่นประกวดแล้วครับเนี่ยครับ
จ้าประกวดแล้วจ้า
คันไหนได้ที่หนึ่งครับ
ก็บ่รู้จ้ะเดี๋ยวเพิ่นประกาศประมาณสองทุ่ม
โอ้ อ๋อสองทุ่มครับประกาศ
หมอลำเล่นหมดแล้วเพิ่นจังสิประกาศ
ครับผมเอ้าคือว่าลาวสิครับ
คนชัยภูมิ
โอ้ นึกว่านครสวรรค์นึกว่าจะพูดอะไรโอ้มีคนลาวอยู่นะครับพี่น้องครับ
ตัวจังหวัดมาอยู่
โอ้ ครับผมครับผม มื้อแรกมาเบิ่งหมอลำมามื้อแรกนะครับ มาบ่ครับโอ้
มาจ้า
คนขึ้นสิหลายนะสารพัดเนาะครับเนาะว้าจวดเลยครับพี่น้อง อ้าวตามไปเบิ่งครับขั้นที่อะไรแล้วขั้นที่เจ็ดขั้นที่แปดแล้วนี่ป้ามีคันทำงานตัดสินใจยากครับ คณะกรรมการอุกอังสังขยาอุกอังใจแล้วครับเนี่ยตัว คันที่แปดคันที่เก้าคันที่สิบหมู่แปดหมู่เก้านะครับเนี่ยหมู่สิบ จนฮอดยี่สิบสี่หมู่ครับยี่สิบสี่ขั้นครับพี่น้องครับ โอ้ รางวัลที่หนึ่งได้ยังครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่งมันได้ยังครับเนี่ย
ได้เงินเท่าใดว่าได้เงิน
กำลังว่า
รางวัลที่หนึ่งได้เงินหมื่นเท่าใดบ่ครับหมื่นหมื่น
เป็นหมื่นบ่ครับโอ
ครับหมื่นเศษๆอยู่ครับหมื่นน้อยๆครับครับ
้ อันนี้หมู่ไทยหมู่สิบเอ็ดบ่ครับเนี่ย <laughs> บ่เคยรู้ ส่วนมากไอ้ปีที่ผ่านมาในหมู่ใดได้ครับ
ปีกายนี่หมู่หนึ่งมั้งได้ที่หนึ่ง
ป้าหมู่หนึ่งกับที่หนึ่งเลยบ่ครับ สุดยอดสุดยอดป้าตัดสินใจง่ายมีทำงานนะครับเนาะทำงานดีเลยพูด
ครับครับ
แต่ละขั้นสิประดับประดาเพื่อกันไอเดียแต่ละคนสิบ่คือกันครับพี่น้องครับ พัฒนาก็สิมีแตกต่างกันไปตัวน้อยตัวใหญ่แล้วก็สีงามครับนี่ ลุงตู่สิจอดอย่างเดียวคือว่าจอดสาวอัน อ่าที่ว่าไม่แห่ขบวนแต่ละขบวน งามไม่ดีนะครับพี่น้องครับ แต่ว่ามันตื่นมาทันครับมาท่ายแต่เพราะว่าเป็นแม่ตอนที่เขาเต้นมาซื้อครับโอ้ย นอนฮักกระฟื้นครับ
มาก็ถ่ายรูปเลยครับปีใหม่นะครับ
<laughs>
ออกต่างประเทศนะครับ
รางวัลไหนครับเดี๋ยวรางวัลไหนดิ
ครับผม
รางวัลที่เท่าไหร่ครับ
หมู่สิบเจ็ดครับ
รางวัลที่เท่าไหร่หมู่สิบเจ็ดเนี่ย
อ่ารางวัลที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งครับ
ครับ
ได้รางวัลค่ารางวัลประมาณเท่าไหร่รางวัลที่หนึ่งครับ
ก็ยังไม่ได้ได้เลยครับแต่กะว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งครับ
<laughs> มั่นใจเท่าไหร่ครับมั่นใจเท่าไหร่มั่นใจ
ครับผม มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
หมู่สิบเจ็ดนะครับ
หมู่ที่สิบเจ็ดครับพี่น้องครับจวดครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
อ่า ครับผม ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดครับ
<laughs> ครับผม อันนี้สิบแปดครับพี่น้องครับ
ครับผม
หมู่สิบแปดหมู่สิบเก้าไปเรื่อยครับพี่น้อง โอ้งามงามอันนี้ก็งามเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ หมู่สิบเก้าหมู่บ้านใหม่ไส้ทองครับพี่น้องครับ ยี่สิบ โอ้ยี่สิบเอ็ด แต่ละขั้นเลยก็สิมีคนขึ้นไปนั่งข้างเทิงครับพี่น้องครับผู้สาวผู้บ่าวครับนั่ง เฮ้ อยู่หลังมาเขาเรียกว่าพระแดงนางไอครับพี่น้องครับ ข้างหลังก็สิเป็นม้านะครับพี่น้องครับ นี่ห้านบั้งไฟล้านสิบล้านนะครับขึ้นเชยครับพี่น้องครับบ่มีแตกครับยอมรับคนเฮ็ด สุดยอดครับฮะฮะ ขึ้นครับแต่ว่าบ่ค่อยดีไปแต่มันขึ้นอยู่ครับ อย่างมันหนักนะครับ
ต่ำๆลอยๆตกเป๊ะลง
ลอยๆไป <laughs> เดี๋ยวตกเป๊ะเลย เหินไปหาพญารัศมีเนี่ยปุ๊บอันนี้ก็งามครับนี่ครับนี่ หมู่ที่ยี่สิบสี่หมู่สุดท้ายเลยครับนี่ โอ้ประดับประดาด้วยพระแดงนางไอกับนั่งนี่ครับพี่พวกงามนะครับนั่งครับมา โอ้อันนี้ทันสมัยครับพี่น้องครับนี่ก็เห็นไหมครับนี่จวด บ่เอามาดีมากแล้วนะครับพี่น้องเนาะ <laughs> เอามาดีมาขี่เลยขึ้นสิคักว่า ร้านค้ามาสามร้อยกว่าร้านครับขายดีขายดีครับร้านละสองพัน มีเต้นให้ เอามันหมานเด้อไปขายไปขายครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวนะครับหมองนี้ครับคือว่าของน้ำครับโอ้ยของน้ำมันหน่อยแล้วครับ เอาละก็เต็มไว้ครับพี่น้องครับเดี๋ยว คนที่มาเล่นมาเที่ยวนี่คือบ่มีของน้ำเขาครับพี่น้องครับ คำแม่นอ่าคลิปนี้อันไปฮอดเพิ่นก็อยากฝากให้เพิ่นเฮ็ดของน้ำเพิ่ม ให้เพิ่มอีกแน่ครับคนมันหลายกว่าห้องน้ำครับห้องน้ำประมาณสิบกว่าห้องบัดคนนี่โอ้ย สนั่นหวั่นไหวครับ คันสมมติว่า มื้อแรกนี่บ่มีหม้องเข้าคักมื้อแรกครับบ่ได้ ปวดท้องหนักครับพี่น้องครับเหี่ยวนี่พอยังพอยังไข้อยู่แต่ว่าท้องหนักนี่มันอันตรายครับ เอาเดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศเลาะทางแม่น้ำทันทีครับพี่น้องครับ โอ้ ปานทะเลน้อยครับพี่น้องครับ มาหลังเวทีแล้ว โอ้อากาศร้อนร้อนร้อน ตอนนี้หัวเหลืองมองๆแล้วครับ ตอนนี้ก็ทีมงานตอนนี้กำลังสิรอการทำการแสดงครับ กำลังรอทำการแสดงครับรอคิวรอเวลา จะขึ้นโชว์บนเวทีครับ ทั้งเวทีเพิ่งก็ติดสแลมใส่อย่างดีนะครับ ขอบคุณครับ